สวัสดีครับ ผมตะวันฉาย PK สัญชัยมวยไทยยิมครับ วันนี้พักจากการเป็นนักมวยครับ มาเป็นนักบอลใน skin ROV ก็เตะได้นานๆเวลาเพื่อนชวนไปแต่จะชอบตีป้อมมากกว่าเพราะเวลาซ้อมมวยเวลาว่างๆก็ จะตีป้อมกับเพื่อนๆครับ ก็เล่น offlane กับเลนกลางครับ เล่นแรดด้วยครับเล่นแรด ถ้าต่อยมวยเนี่ยแพ้ไม่ได้ เล่นเกมเนี่ยถ้าไม่ได้ไต่ rank เนี่ยแพ้ได้แต่ถ้าไต่ rank ก็ห้ามแพ้แพ้ไม่ได้เด็ดขาด ก็เวลาแพ้มันก็เป็นเกมกีฬาเนาะไม่ว่าจะแพ้อะไรก็ตามวันพระมันไม่ได้มีหนเดียวอาจจะมีวันชนะของเราบ้าง แต่ว่า ถ้าไต่แรงแพ้มันก็เครียดอะเนาะไม่อยากแพ้ไม่แพ้ดีกว่ายอมไม่ได้ เคยท้อไหมเคยท้อครับ แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้หรือว่าจะถอยหลังก็ ท้อวันนี้หรือแพ้วันนี้ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของเรา กว่าที่ผมจะมาเป็นแชมป์ทุกวันนี้ได้โอ้โห เหนื่อยมากทั้งความมุ่งมั่นความพยายามหลายอย่างครับก็ความพยายามไม่เคยทรยศใครครับ ก็เป้าหมายมวยตอนนี้ก็คงอยากครองแชมป์โลกให้ได้นานที่สุด เป้าหมายในเกม RoV ก็ขึ้นไปเป็นสุพรีมให้ได้ ก็อยากให้ อย่าเพิ่งถอย ให้ทำมันให้เต็มที่ก่อน สู้มันลุยมันให้เต็มที่ก่อนเผื่อวันหนึ่งมันอาจจะเป็นวันของเรา สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วย skin แรดตัวใหม่ใน ROV นะ โคตรเฟี้ยวตอนนี้ skin โคตรเท่อะแล้วก็ 10 ธันวานี้ครับ เริ่มแจก skin แกล็กฟรีครับ ไปจัดกันด้วยในเกม ROV ครับ